สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับ วันนี้มารู้ทันมิจฉาชีพนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ต่างๆ ที่โทรศัพท์มาเป็นแบบระบบตอบรับอัตโนมัติ แล้วโอนสายให้เรากด หนึ่ง กด ศูนย์ กด เก้า กดนู่นกดนี่กดนั่นกดพ่อกดแม่กดตายายกดช้างเย็ดอะไรของมันเนี่ยนะครับ ของกลุ่มมิจฉาชีพนะครับ วันนี้เบอร์โทรศัพท์ของผมเนี่ยมาสองเบอร์กับหนึ่งข้อความนะครับ มิจฉาชีพล้วนๆเลยครับตอนนี้มันใช้วิธีการนะครับ ก่อนหน้านี้ก็มีมาแล้วนะครับ แต่ว่าผมไม่ได้มาทำเทปรายการ บอกกล่าวแฉกระบวนการของมิจฉาชีพนะครับ ซึ่งวันนี้โดนไปสองเบอร์นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งข้อความนะครับ ก็เลยมาทำคลิปเป็น อี พี หนึ่งก็แล้วกันครับ รู้ทันแฉกระบวนการของมิจฉาชีพนะครับ แฉแฉว่าเบอร์เนี่ยคือคือวิธีการแบบนี้คือมิจฉาชีพนะครับ อันแรกเลยตัวนี้นะครับเบอร์มิจฉาชีพเนี่ยง่ายๆเลยครับ ถ้าเกิดว่ามาแล้วขึ้นต้นด้วยเครื่องหมายบวก นะครับ ถ้าขึ้นต้นด้วยเครื่องหมายบวก อันนี้คือมิจฉาชีพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ มันจะบอกยังไงก็ตามแต่นั่นคือมิจฉาชีพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าขึ้นต้นด้วยเครื่องหมายบวก มิจฉาชีพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ตัวเลขจะสั้นหรือตัวเลขจะยาว ถ้าขึ้นต้นด้วยเครื่องหมายบวกนะครับ เครื่องหมายบวกแบบเนี้ย มิจฉาชีพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือบางทีเป็นเบอร์โทรศัพท์สิบตัวนะครับ เบอร์มือถือกี่ตัว สิบตัวนะครับ ถ้าเป็นเบอร์มือถือ สิบ ตัว เราก็จะต้องดูก่อนนะครับ ว่ารายละเอียดที่ในในเทปของมันอ่ะ มันเป็นเทปของอ่าเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะครับ จริงๆแล้วมันก็คือมิจฉาชีพทั้งหมดนะครับ บอกให้กดนู่นกดศูนย์กดหนึ่งเพื่อติดต่อเจ้าหน้าที่หากมีข้อสงสัยติดต่อเจ้าหน้าที่กดศูนย์กดหนึ่งกดเก้ากดอะไรเนี่ยนะครับ นั่นคือมิจฉาชีพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่มันจะมาหลอกเรานะครับ เหมือนอย่างอันเนี้ย มันเป็นเครื่องหมายบวกนะครับ บวกหกเก้าเจ็ด นะครับ บวกหกเก้าเจ็ดหกสามสองหนึ่งสามศูนย์หกเก้าสาม อันเนี้ยมันโทรมาเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบนาฬิกาสามสิบหกนาทีนะครับ แล้วมันเป็นเสียงตอบรับอัตโนมัติบอกว่า สวัสดีค่ะ จากศาลอาญากรุงเทพ คุณมีหมายจับกรุณากดเก้าเพื่อติดต่อเจ้าหน้าที่นะครับ หมายจับนะครับ หมายจับออกโดยศาลอาญานะครับ โอ้โห ไม่เนียนครับ อันเนี้ยไม่เนียน มิจฉาชีพไม่เนียนนะครับ แล้วขึ้นต้นด้วยเครื่องหมายบวก อันเนี้ยมิจฉาชีพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ถ้าเป็นเบอร์ปกติแล้วบอกว่าศาลอาญา อันเนี้ยก็เข้าข่ายมิจฉาชีพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน นะครับ ถ้าศาลออกหมายจับจริงนะครับ ศาลจะไม่โทรมาหาเรานะครับ ศาลออกหมายจับจริง ศาลจะไม่โทรมาหาเรานะครับ เออ ประชาชนต้องรู้ไว้ด้วยนะครับมิจฉาชีพมันอ้างศาลศาลอาญาหลายท่านก็โดนไปแล้วนะครับหลายท่านก็ได้รับโทรศัพท์เกี่ยวกับเรื่องของมิจฉาชีพไปแล้วนะครับนี่คือบอกย้ำกันอีกครั้งหนึ่งว่ามาลักษณะแบบนี้คือมิจฉาชีพขึ้นต้นด้วยเครื่องหมายบวกนะครับมิจฉาชีพทั้งหมดครับขึ้นต้นด้วยเครื่องหมายบวกเครื่องหมายโน่นเครื่องหมายนี่เครื่องหมายนั่นตัวเลขจะสั้นหรือจะยาวไม่เกี่ยวครับถ้ามีเครื่องหมายพิเศษนำหน้ามิจฉาชีพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับสบายใจได้เลยครับไม่มีปัญหาครับไม่ใช่ของจริงนะครับอันนี้คืออันหนึ่งที่โทรมาเป็น call center เป็นเทปตอบรับอัตโนมัติผมก็เลยขี้เกียจกดเก้านะครับผมก็วางสายทิ้งไปนะครับ และต่อมาอีกนะครับต่อมาอีก ก็คืออีกอันหนึ่งต่อมาวันเดียวกันครับยี่สิบห้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเวลา สิบห้านาฬิกาสี่สิบเก้านาทีมาอีกครับเครื่องหมายบวก เห็นเบอร์ปุ๊บ มิจฉาชีพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ อันนะครับเบอร์เนี้ยบวก ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า สาม หนึ่ง สอง หก หนึ่ง ศูนย์ แปด สี่ นะครับมันใช้โปรแกรมพิเศษแล้วมันตั้งตัวเลขขึ้นมาเองได้ครับแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เป็นเครื่องหมายบวกนะครับนั่นคือมิจฉาชีพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับของจริงไม่มีนะครับอันเนี้ยมันบอกว่าสวัสดีค่ะ ศาลอาญากรุงเทพใต้กรุงเทพใต้นะครับอันเนี้ยมาศาลอาญาอีกแล้วครับเบอร์ก่อนเบอร์เนี้ยเบอร์นี้ก็ศาลอาญากรุงเทพใต้เบอร์นี้ก็ศาลอาญากรุงเทพใต้นะครับกรุงเทพใต้ นะครับ อ่าคุณมีหมายเรียกอันนี้มีหมายเรียกครั้งก่อนนุ่มหมายจับครั้งนี้มาหมายเรียกนะครับจากศาลอาญา ต้องการทราบรายละเอียดกรุณากดหนึ่งค่ะอันเนี้ยมิจฉาชีพไม่เนียนนะครับศาลอาญาเขาจะไม่ออกหมายเรียกหมายเรียกเนี่ยเป็นออกโดยพนักงานสืบสวนโดยตำรวจนะครับศาลจะไม่ออกหมายเรียกนะครับศาลจะออกหมายจับแต่การจะออกหมายจับมันไม่ได้ออกหมายจับกันได้ง่ายๆนะครับประชาชนไม่ต้องตกใจครับมาลักษณะแบบนี้อ้างศาลอาญาเลยครับครั้งนี้กลัวมันมันอาจจะ หลอกคนอื่นได้นะครับแต่หลอกผมหลอกไม่ได้ครับศาลอาญาเลยครับครั้งนี้อ้างศาลอาญานะครับโอ้ฟังแล้วฟัน โอ้โหเลยนะครับโอ้โห ตาร้อนลุกวาวเลยครับอยากจะด่าแต่ไม่อยากจะด่านะครับก็ปล่อยให้ระบบตอบรับอัตโนมัติมันอ่ะระบบเสียงเสียง call center มันอ่ะก็พูดวนอยู่ประมาณสองรอบหรือสามรอบแล้วมันก็วางสายไปเองนะครับไม่กดครับไม่กดหนึ่งกูไม่ติดต่อครับนี่คือมิจฉาชีพมึงจะโทรมาก็ปล่อยให้มันพูดอย่างนั้นไว้นะครับ เงินไม่หายนะครับ แล้วก็ฝากไปถึงมิจฉาชีพด้วยนะครับเบอร์ที่โทรมา ยกเลิกของ พร้อมเปย์เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ไม่ได้ผูกกับธนาคารใดๆแล้วเบอร์ที่มึงโทรมากูยกเลิกจากของธนาคารหมดแล้วเปลี่ยนเบอร์ใหม่หมดแล้วครับติดต่อกับธนาคารน่ะผูกกับบัญชีธนาคารอะไรต่างๆเนี่ยเปลี่ยนเบอร์ใหม่หมดแล้วครับฝากไปถึงมิจฉาชีพนะเบอร์นั้นอ่ะมึงไม่ต้องโทรมาแล้วเบอร์ที่มึงโทรโทรมาเนี่ยไม่ต้องโทรมาแล้วนะครับเลิกการติดต่อกับธนาคารและเบอร์นั้นอ่ะนะครับใช้เป็นเบอร์เบอร์เบอร์ลอยนะครับเบอร์ที่ใช้งานจริงอ่ะใช้อีกเบอร์หนึ่งติดต่อกับธนาคารนะมิจฉาชีพมึงไม่ต้องโทรมาแล้วหรอกมึงโทรมาก็หลอกกูไม่ได้แล้วนะครับมึงไม่ต้องอ้างอะไรอีกนะครับก่อนหน้านี้ก็มีอ้างอ้างกสทช.
เขตสามสิบสองอีกเอ้ากสทช.มีเขตสามสิบสองด้วยโอ้โห นะครับอ้างก่อนหน้านี้อ้างกสทช.ว่าเบอร์ของเราเนี่ยได้รับการร้องเรียนเป็นจำนวนมากต้องการจะต้องระงับเบอร์ภายในสองชั่วโมงนะครับถ้ามีปัญหาอะไรให้ติดต่อกดศูนย์กดเก้าอะไรเงี้ยนั่นคือมิจฉาชีพทั้งหมดนะครับ เออไม่ต้องโทรมาแล้วมิจฉาชีพ มันไม่ได้กินกูหรอกนะครับแล้วต่อมาอันนี้เป็นส่งข้อความเกมนะครับบอกว่าหาเงิน หาเงินเกมสมัครแจกอะไรเนี้ยของมันแล้วแต่ตายายอะไรของมันรับส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ห้ามกดไปตรงนี้นะครับอันนี้คือเกมแบบคลิกเข้าไปปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะมีลิงก์โดนแฮ็กข้อมูลในมือถือนะครับส่งมาจาก อี เอ็ม สามสี่ห้า แล้วก่อนหน้านี้ก็จะมีส่งมาอีกนะครับให้ปล่อยกู้นะครับธนาคารโน้นธนาคารนี้ธนาคารแล้วแต่มันจะอ้างนะครับมิจฉาชีพมันก็ส่งข้อความมาตามเบอร์ไม่ต้องส่งมาแล้วนะเบอร์เบอร์ที่ใช้อยู่ตอนนี้ไม่ได้ผูกกับบัญชีธนาคารและไม่ได้ผูกอะไรเกี่ยวกับธนาคารและแจ้งยกเลิกไปหมดแล้วนะมิจฉาชีพมึงไม่ได้กินกูหรอกนะครับ ใช้เบอร์อื่นไปแล้วนะครับมิจฉาชีพไม่ต้องโทรไม่ต้องส่งข้อความอะไรมาแล้วนะครับนี่คือมาบอกกล่าวประชาชนทั่วไปนะครับว่าถ้าเจอลักษณะอย่างเนี้ยถ้าเป็นข้อความนะครับ ให้สันนิษฐานว่าเป็นมิจฉาชีพไว้ก่อนนะครับ เบอร์ที่หัวเข้ามาเป็นของข้อความเนี่ยส่วนมากถ้าถ้าไม่ได้เป็นจากธนาคารถ้าไม่ได้จาก สิ่งที่นู่นนี่นั่นนะครับส่วนมากจะเป็นมิจฉาชีพนะครับถ้าหัวมันแปลกๆตรงเนี้ย หัวตรงเนี้ยมันแปลกๆก็คือมิจฉาชีพนะครับและรายละเอียดมันแปลกๆตรงเนี้ยก็คือมิจฉาชีพให้กู้เงินกี่บาทกี่บาทอะไรเงี้ยนะครับส่งมาลักษณะนั้นคือมิจฉาชีพหลอกลวงข้อมูลของเรานะครับเพราะฉะนั้นประชาชนก็ไม่ต้องไปกดถ้ากดเดี๋ยวมันจะมี การ แฮ็กข้อมูลมือถืออะไรต่างๆอีกเยอะแยะมากมายนะครับเพราะฉะนั้นอันตรายที่สุดนะครับไม่ต้องไปทำอะไรมันก็ไม่ต้องไปกดนะครับ อันนี้คือมาบอก นะครับอันนี้คือมาบอกมากล่าวมาเล่าสู่กันฟังนะครับว่ามิจฉาชีพตอนนี้ก็มาอาละวงอาละวาดกันกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ เทปนี้ขึ้น TikTok ไม่ได้นะครับเดี๋ยวโดนแบนนะครับ TikTok มันมันบัตรลวกนะครับเอาสิ่งดีๆไปนำเสนอให้กับคุณผู้ชมเรื่องตีแผ่มิจฉาชีพเนี่ยเอาขึ้น TikTok ไม่ได้ครับแบนหมดครับ โดนหมดนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ลง YouTube อย่างเดียวนะครับ คุณผู้ชมก็ไม่ต้องตกใจนะครับถ้ามาเป็นเสียง ตอบรับอัตโนมัติแล้วบอกว่าจากศาลอาญากรุงเทพกรุงเทพใต้นะครับธรรมดาผมเป็นคนคนใต้นะครับก็ อาจจะพูดกรุงเทพไม่ได้ชัดเท่าไหร่นะครับ ถ้ามาจากศาลอาญากรุงเทพอะไรเงี้ยนั่นคือมิจฉาชีพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่ว่าจะเป็นหมายจับหมายเรียกนะครับนั่นคือมิจฉาชีพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับถ้าเบอร์ขึ้นต้นด้วยเครื่องหมายบวกหรือเบอร์ที่ขึ้นต้นด้วยอักขระพิเศษนะครับ มิจฉาชีพทั้งหมดครับถ้าตัวเลขไม่ว่าจะเป็นตัวเลข กี่หลักก็ตามนะครับถ้าขึ้นขึ้นต้นด้วยอักขระพิเศษมิจฉาชีพทั้งหมดครับ หรือถ้าเป็นเบอร์ปกติก็เราต้องดูก่อนนะครับ เราต้องโทรกลับไปหามัน ถ้าเบอร์ปกติที่ใช้งานกันทั่วไปเราต้องโทรกลับไปได้ แต่ถ้าเบอร์ปกติแล้วโทรกลับไปไม่ได้ นั่นหมายความว่ามิจฉาชีพนะครับ ถ้าโทรกลับไปไม่ได้แล้วมิจฉาชีพครับ อ่า สังเกตไว้แค่นี้พอนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในครั้งหน้านะครับสำหรับ อี พี หนึ่งของมาอ่าบอกเรื่องของมิจฉาชีพไว้เพียงแค่นี้นะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามันมีอะไรใหม่ๆมา มิจฉาชีพโทรเข้ามาใหม่ เดี๋ยวผมก็จะนำมาทำเป็นคลิปบันทึกเทปรายการเป็น อี พี สอง อีกครั้งหนึ่งครับสำหรับ อี พี หนึ่ง จบไว้เพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ